สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนขามื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยคนอ้วน คนเก่าอีกเช่นเคยล่ะจ้านะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์มานำในเสนอเมนูเพิ่มความอ้วนนะคะ พี่น้องคะสำหรับผู้ใดที่บ่ย้านอ้วนเนาะ <laughs> ต้องจัดเมนูนี้ค่ะ พี่น้องคะ ขนมหวานค่ะพี่น้องคะ ลอดช่องนะจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะมีทับทิมกรอบ มี ข้าวโพด มีลอดช่อง แล้วก็มีแตงไทยนะคะ พี่น้องคะ ไปะมาละมากินขนมหวานกันเลยจ้า อื้อหือ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะ สำหรับคนที่ชอบของหวานเนาะ อืม ถ้วยนี้ สี่สิบบาทค่ะพี่น้องคะ ถ้าซื้อก็สี่ถุงนะคะ พี่น้องถุงละสิบบาทเนาะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์กินหน่อยบ่เป็นค่ะต้องกินหลายๆค่ะพี่น้องคะมันจั่งจุใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งซั้นก็คือสิบ่อ้วนมาปานนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้นะคะก็มานำในเสนอเมนูของหวานยั่วๆอร่อยๆดูดูทับทิมกรอบอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ ของหวานยั่วๆนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตกินของหวานก่อนเด้อพี่น้องเด้อคันสิกินอ่างพี่น้องหลายก็ย้านพี่น้องอยากกินนำเนาะ ย้านพี่น้องว่าโอ๊ยมากินอ่างหน้าอ่างตากันแท้แบบว่าก็สิมากินยั่วแค่นี้ล่ะเนาะที่เหลือก็สิกินต่อค่ะพี่น้องคะมามากินของหวานนำกันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะ love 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 ค่ะ อืม